ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง มโนราวัตถุดิบจากธรรมชาติเข้มแบบไทยสะใจในรสชาติ ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ ในเครือ TGA Group
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งนะครับในเวลาบ่ายๆแบบนี้ทางสถานีข่าว Spring News นะครับพบกับผมวัชรดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรเช่นเคยนะครับนี่คือ1ชั่วโมงกับการเกาะติดข่าวคราวของคนในวงการลูกทุ่งนะครับหลังจากที่ช่วงภาคเที่ยงภาคบ่ายนี้เราก็ได้ติดตามรายการปรากฏการณ์ข่าวนะครับมาแล้วมีข่าวหุ้นไปแล้วนะครับมากมายแต่นี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาพบกับความบันเทิงกับความเข้มข้นของชาวลูกทุ่งกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็ต้องถือว่าความเป็นลูกทุ่งเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานนะคะและ1ชั่วโมงเต็มอิ่มนี้นะคะเราก็จะตีแผ่ทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังหลากหลาย บุคคลนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการของเราแล้วก็ยังมีเรื่องราวของข่าวสารด้วยนะคะความเคลื่อนไหวของวงการลูกทุ่งด้วย
มาติดตามประเด็นข่าวในช่วงเล่าข่าวกันเลยครับในช่วงนี้ข่าวแรกเป็นข่าวคราวของสาวดอกหญ้านะครับคุณต่าย อรทัยล่าสุดนี้นะครับมีอัลบั้มชุดใหม่แล้วนะครับชื่ออัลบั้มว่าเจ้าชายของชีวิตครับอัลบั้มชุดนี้มีครูสลาคุณวุฒิเป็นผู้ดูแลการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ 100% นะครับแถมยังเขียนเพลงนี้เจ้าชายของชีวิตให้กับเธอด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับการเรียบเรียงเสียงประสานก็คืออาจารย์บอยธีรพงษ์ศักดิ์แก้วนะครับถือได้ว่าเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานที่ทำงานคู่บุญกับต่าย อรทัยมาหลายชุดครับวันนี้เธอมีอัลบั้มชุดนี้มาฝากแฟนๆกันด้วย
สวัสดีค่ะต่าย อรทัยค่ะ ก็วันนี้มีงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ใช้ชื่อว่า เจ้าชายของชีวิตนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้เป็นบทเพลงของคุณครูสลาคุณวุฒินะคะ ก็เขียนบทเพลงนี้ให้นะคะ แล้วก็เรียบเรียงโดยครูบอยธีรพงษ์ศักดิ์แก้วนะคะ เรื่องราวของงานเพลงนี้นะคะ ก็ทำนองเป็นบทเพลงช้านะคะ แล้วก็เป็นบทเพลงซึ้งๆค่ะ เป็นเรื่องราวของ ชีวิตของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่สู้ชีวิตแล้วก็เหมือนกับว่า มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งคือเหมือนกับเปรียบเทียบตัวเองว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ใช่แบบเป็นเจ้าหญิงในชีวิตจริงหรือไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยายก็ตามเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งแต่ก็อยากจะมีใครดีๆสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าชายก็ตามแต่ขอให้เป็นคนดีคนดีคนหนึ่งที่จะมาเดินเคียงคู่กันเดินเคียงข้างตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวของชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้แล้วก็รอคอยในเรื่องราวของความรักแล้วก็ความหวังค่ะฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะบทเพลงในอัลบั้มชุดที่10ค่ะ
เขาบอกมิวสิกวิดีโอเพลงนี้สวยมากเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้แฟนๆได้ชมกัน
อดใจรอนิดนึง
สวยมากๆคือคุณต่ายก็สวยวิวภาพต่างๆมุมกล้องสวยจริงๆ
ค่ะ พูดถึงมิวสิกวิดีโอของต่ายแต่ละตัวนี่เป็นมิวสิกวิดีโอที่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะบางมิวสิกบางอัลบั้มนี้แบบว่าไปถ่ายกันแบบหน้าผาก็มีนะคุณท็อป
ใช่
สาวหมอลำอ่ะ นะคะ
ก็ไปรำกันแบบว่ากลางป่าอะไรอย่างนี้
หมอลำดอกหญ้า ใช่ตรงหน้าผาก็ยังมีเลยนะคุณ
ใช่นะฮะก็เรียกว่าลงทุนกันมากๆเลยทีเดียวครับ
นะคะ ใช่ค่ะต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะจากอีกหนึ่งค่ายค่ะสาวคนนี้แหมเพลงของเธอเรียกได้ว่าแรงทั้งชื่อเพลงแล้วก็กระแสความตอบรับด้วยนะคะถ้ารักฉันแล้วอย่าเลวรักคนมีแฟนบาปหวานนะคะนั่นก็คือคุณเซีย Rsiam นั่นเองค่ะล่าสุดนะคะได้ข่าวว่าไปเป็นเท่าแก่เนี้ยเปิดรีสอร์ทหรูนะคะที่เชียงใหม่ด้วยแนวความคิดนี้นะคะได้มาจากน้องเลิฟก็คือคุณหญิงที่การนั่นเองนะคะแต่ว่าแนวความคิดนี้เขาได้มาเมื่อไหร่นะคะแล้วก็รีสอร์ทนี้เป็นยังไงให้เจ้าตัวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเอเซีย Rsiam ค่ะ ค่ะสำหรับ เรื่องที่ดินที่จะทำรีสอร์ทนะคะมันเริ่มต้นจากตอนที่น้ำท่วมใหญ่นะคะแล้วเซียเนี่ยบ้านอยู่ที่สายไหมแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สนิทมากเลยกับน้องหญิงทิติการนะคะน้องหญิงทิติการเนี่ยได้มีโอกาสไปดูที่ดินแถวเชียงใหม่ไว้ก็เลยฝากถามน้องว่ายังพอมีเหลือบ้างไหมและน้องก็เป็นคนที่คอยดูแลคอยวิ่งหาให้นะคะสำหรับที่ดินผืนนี้และตัวน้องเองเนี่ยน้องซื้อไว้ที่แม่ริมแม่แตงนะคะน้องหญิงทิติการแล้วก็มีน้ำใจมากขับรถทั่วเชียงใหม่เลยเพื่อจะหาที่สักผืนหนึ่งให้เซียนะคะก็ขอบคุณมากก็ไปได้ที่สันป่าตองนะคะก็ได้มีโอกาสทำรีสอร์ทที่นี่แล้วก็น้องหญิงก็ทำอยู่ที่แม่ริมด้วยค่ะยังไงก็ถ้าเกิดไปพักของเซียไปพักของน้องหญิง ไปพักกันอยู่แค่สองคนนี่แหละค่ะก็ได้เที่ยวทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ทางสันป่าตองขึ้นดอยอินทนนท์หรือจะไปแม่ริมแม่แตงไปเที่ยวปายเชียงดาวนะคะบอกว่าสวยมากที่ของน้องหญิงสวยมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตกลงว่ารีสอร์ทนี้ใครอยากจะไปพักกันนะฮะก็ต้องรีบสั่งจองนะเพราะว่าเขาบอกว่าห้องพักไม่มาก
ค่ะ ไม่มากแต่ว่า แบบว่าท่ามกลางธรรมชาติเลย
อืม
The Seer Resort at เชียงใหม่อยู่แถวสันป่าตองค่ะ
ใช่
อันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์
ไปพักตรงนี้ก่อน
ก็คือ ใช่เพราะว่าอยู่ใกล้ๆไง นะคะก็พักรีสอร์ทนี้แล้วก็ขึ้นดอยเช้าก็ขึ้นดอยอย่างเงี้ย
ก็จะสะดวกด้วยนะครับ
ใกล้เลย ถูกต้องราคาก็ไม่แพงด้วยนะเห็นบอกว่าสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ600
นะครับ
บาท
ต่อคืนเท่านั้นเอง
ต่อคืนเท่านั้นเอง
ก็ลองไป search โดยอินเทอร์เน็ตนะฮะใน Google นะครับมาปิดท้ายกันด้วยข่าวสุดท้ายครับข่าวคราวของพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะครับหลังจากที่ถือได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจแรงงานมาเป็นเวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องคนนี้ล่าสุดนี้นะครับอัลบั้มที่ 18 ของพี่ไมค์ก็คลอดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกว่า 200 บทเพลงที่ถูกคัดกรองมาจนกลายมาเป็นอัลบั้มชุดนี้ครับเพลงรักจากซอกตึกนะครับภายใต้การดูแลของอาจารย์สวัสดิ์สารคามซึ่งมาดูแลในส่วนของภาคดนตรีแล้วก็การเลือกเพลงให้กับพี่ไมค์ด้วยนะครับอัลบั้มชุดนี้ก็มีเพลงของคุณเสถียรเพลงของพีเสดิร์ดนะครับมารวบรวมเอาไว้น่าสนใจทีเดียวครับ
สำหรับงานเพลง ชุดพิเศษนะฮะด้วยรักจากซอกตึกชื่อเป็น ผู้ที่ตั้งชื่ออัลบั้มก็คือเป็นเจ้านายครับคือพี่ตีหรือว่าพี่กฤษธรรมัสนะครับเป็นผู้ตั้งชื่อนี้ให้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปอยู่ในซอกตึกนะครับฉะนั้นต้องคอยติดตามกันแล้วกันว่าทำไมต้องอยู่ในซอกตึกครับ ชุดนี้ไม่ได้เลือกเพลงเองเพราะว่าพี่ตีเองก็เป็นคนเลือกให้ทั้งหมดเหมือนกันนะฮะทั้งเพลงทั้งหมดในอัลบั้มแล้วก็ชื่อชุดด้วยนะฮะพี่ตีเป็นคนเลือกทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ได้มีนำเสนอบ้างคือว่าเพลงไหนที่เราคิดว่าเราร้องแล้ว เข้าปากอันเนี้ยคือเราก็ได้ present แต่ว่านำมาเลือกหลายเพลงเหมือนกันแต่สุดท้ายก็คือเราเลือกมาทั้งหมด13เพลงที่พี่ตีเลือกให้นะครับ
ชุดนี้เป็นชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งนะครับเวลาพี่ไม้ร้องเพลงเก่าๆเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาเอาเพลงใครมาเข้าปากพี่ไม้
ใช่ค่ะ อืม
เพลงจะเปลี่ยนไปเลย
อีกแนวหนึ่งเลยอีกเวอร์ชันหนึ่ง
จะเป็นอีกแนวหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบเป็นเพลงของพี่ไม้ไปเลยอ่ะ
อ่า
หลายครั้งที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอัลบั้มชุดนี้ขอบอกว่าน่าสะสมมากเพราะว่ารวบรวมเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำเสียงนะคะของพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะคะเปิดตัวเห็นบอกว่าเปิดตัวทางคลื่นวิทยุนะคะให้ได้ฟังกันเป็นเพลงเก่าของคุณพีซเดิร์ด
ครับ
และคนโทรมาจังเลย
แต่ว่าคุณพีเนี่ยร้องเป็นแบบแนวเพื่อชีวิต
อ่า
แต่ว่าพอเป็นลูกทุ่งแบบเข้าปากพี่ไม้เนี่ยโอ้โหเพราะไปอีกแบบหนึ่งเลย
ต้องลองฟังกันค่ะ
ครับผมปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าชายของชีวิตจากต่าย อรทัยแล้วกลับมาช่วงหน้าเจาะข่าวครับ
ค่ะ
จริงจังแค่ไหนจริงใจมากพอหรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกที พร้อมจะหยุดตรงนี้หรือยัง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็พอ เส้นทางเงาเงา เคยเจอแต่เงารักผ่านก่อความหวังในใจไม่นาน หยุดความฝันแค่การให้ รอ มันเจ็บรู้ไหม กับการคบคนที่ใช่ไม่พอ ก่อนจะบอกให้หวังให้รอ ลองนับคนในใจอีกครั้ง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พออย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็ พอ ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากให้เธอเป็นเจ้าชายของชีวิต จริง